สวัสดีเพื่อนๆหัวขบวนออนทัวร์ทุกท่านครับ อี พี นี้หัวขบวนออนทัวร์จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ศรีอยุธยา ไลอ้อน ปาร์ค อยู่ที่อยุธยานี่เองนะฮะ ใกล้ๆครับ เราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับ สำหรับคูปองหนึ่งใบนะครับ เราจะได้ของที่ระลึกเป็นพวงกุญแจหนึ่งพวงนะครับ ตอนนี้เราผ่านประตู barrier อัตโนมัติเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ ค่าบัตรอยู่ที่ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบบาทนะครับ อ่านะครับเพื่อนๆหัวขบวนออนทัวร์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะหัวขบวนออนทัวร์พามาย้อนอดีตนะครับ กับเด็กๆในสวนสัตว์ ตอนนี้ที่อยุธยาดังมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบริเวณนี้จะมีอะไรบ้างไป จากจุดประตูทางเข้านะครับ เราเดินเลี้ยวซ้ายครับ ไปดูยีราฟก่อนนะฮะ ไปกันครับ จุดนี้จะมีบริการขายอาหารให้ยีราฟนะครับ ตะกร้าละ ห้าสิบ บาทครับเพื่อนๆ
มาเลย ยีราฟไม่มา
นี่อยู่นี่ดิไม่เอา
ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับ เพื่อนๆ ตัวใหญ่มากฮะ ใหญ่กว่าเด็ก สี่ห้า ขวบได้ครับ จุดนี้นะครับมีการให้บริการให้เหยื่อปลานะครับ โดยการตกนะ เราเหมือนเราตกปลาช่อนนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นเต่าบกนะครับ น้องๆนะฮะสามารถให้อาหารเต่าได้นะ เป็นผักกาดขาวครับจุดนี้ เต่ากินแครอทเฉย <laughs> ตอนนี้เราอยู่โซนสัตว์แอฟริกานะครับ ก็จะมีอย่างเช่นม้าลายอูฐนะครับ เราสามารถเข้าใกล้ๆได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะ ผู้ปกครองต้องดูแลน้องๆด้วยนะครับ อย่าเอามือไปใกล้ๆปากม้าลายเด็ดขาดนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศน่าจะร้อนนะครับ พวกจิงโจ้ก็อย่างที่รู้ฮะ อยู่ในพื้นที่อากาศเย็นนะ ตอนนี้ก็นั่งเฉยๆครับ เรากำลังจะเดินไปโซนบ่อจระเข้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวนสัตว์แห่งนี้นะครับ เดิมเป็นฟาร์มจระเข้เก่านะ แล้วเข้ามาปรับปรุงพื้นที่นะครับ ทำเป็น สวนสัตว์
นี่นะครับป้าย
ที่มีสัตว์ต่างๆเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เยอะแค่ไหนตัวใหญ่แค่ไหน เราจะไปตกจระเข้กันด้วย ไปกันครับ
โอ้ดูตัวนี้ดิมันตัวนี้มัน
เดี๋ยวเราไปตกจระเข้ครับเพื่อนๆ ไปได้ไหม พี่เอาไปตรงตรงน้ำเนี่ยตรงน้ำให้มันกระโจน ตามน้อย เก่ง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  โดนแล้วโดนแล้วงัดกลับมา เอ้ยเอ้ยลุดลุดดึงเอ้ยอึด อุ้ย เรียบร้อยครับหมดเรียบร้อยครับ ได้ครับได้
จากบ่อจระเข้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปนะครับ ก็จะไปดูฮิปโปโปโปเตมัสนะครับ
ตอนนี้เราจะมาดูโชว์กันนะครับเพื่อนๆ จุดนี้เพื่อนๆใครหิวนะครับก็มาแวะรับประทานกันก่อนนะครับหลังบริเวณ อาคารโชว์
ลองเหยียบเลยยกขาชมพู่ ระวังเท้าหลังนะชมพู่ พ้นหรือไม่พ้นไม่มีตานะครับเท้าหลังชมพู่อ่ะพ้นไปแล้วขอเสียงตบมือครับ ขอบคุณนะครับ ว่าไงพายเงินผมได้ยินอะไรเหยียบเหยียบผมขอเหยียบด้วยได้ไหมครับแต่ว่าเบรกผมไม่ค่อยดีนะถ้าผมเบรกไม่อยู่พลาดไปอย่าว่าผมนะพายเงิน วิ่ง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  คุณพี่ไม่ต้องห่วงนะ ผมเบรกอยู่ พี่ตกใจหมดเลยนึกว่าจะเบรกไม่อยู่ ว่าไงพายเงินเดี๋ยวผมขอเช็คดูหน่อยสวัสดีครับคุณพี่ อ่ะเช็คดูหน่อยวันนี้เช็ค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 ตรวจกันก่อนวันนี้ว่าไง เส้นคุณพี่ตึงๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพายเงินจะนวดให้นะคุณพี่นะนอนนิ่งๆนะนวด นวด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 ทุกกระทงเหยียบเหยียบเหยียบนวดนวดนวดเออ วันนี้ก็ผ่านกันไปครับกับช้างนวดคนนะครับ พร้อมด้วยผู้ขับขี่ชุดใจ กับยืนยางตีครับ ขวามือผู้ชมครับจะเป็นพายของสาม ออกแล้วไป
เจ้าเจ้า
แล้วตอนนี้ก็จบลงไปครับผลงานการแสดงของน้องช้างในรอบนี้นะครับน้องช้างโตนะครับ นะครับตอนนี้ คุณผู้ชม ที่คือมาได้น้องช้างเราดูสัตว์แล้วจะเอาไปไว้ที่ไหนนะครับหรือว่าจะเอาให้ผู้ชมฟรีนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลให้กับน้องช้างเป็นได้เกียรติสตางค์นะครับผมผู้ชม
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มกระต่ายนะครับ น้องๆนะฮะเด็กๆสามารถเข้าไปแล้วให้อาหารกระต่าย ได้นะครับ
ตอนนี้เรากำลังมาในโซนเสือและสิงโตนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการถ่ายรูปกับเสือหรือสิงโตนะครับที่นี่ก็จะมี บริการถ่ายรูปให้นะสองร้อยบาทนะครับเพื่อนๆรูปก็จะออกมาประมาณนี้ครับ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับจะเป็นไลเกอร์นะครับ เป็นการผสมพันธุ์ระหว่าง เสือและสิงโตนะครับจะออกมาเป็นไลเกอร์ครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นตระกูลนกแก้วนะมีนกแก้วมาคอแล้วก็นกแก้วพันธุ์อื่นๆนะครับ สามารถถ่ายรูปได้เนาะ ให้อาหารสัตว์ได้นะครับ นี่นะ
ตรงนี้มีอะไรอร่อย อ๋อ มีนกตัวใหญ่ๆ นกก็ไม่บอก
นี่นะครับเจ้าหน้าที่กำลังนำอาหารให้นกแก้วนะครับ นกแก้วมาคอ นะกินอาหารอยู่นะครับ ตัวหนึ่งเป็นหมื่นนะเพื่อนๆ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่กรงนกใหญ่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าจะมีนกสายพันธุ์ไหนบ้างน่ารักแค่ไหนนะเพื่อนๆนะไป เราสามารถป้อนอาหารให้กับนกได้นะครับ นกค่อนข้างเชื่องมากเลยนะ เต็มเลยนี่นี่นี่ กินที่มือได้เลยนะครับ นก ระวังนกขี้ใส่หัวนะ นี่นะครับ ความเชื่องของนกนะ เต็มหัวหัวกระบวยหมดแล้วครับ กี่ตัวไม่รู้ <laughs> นะเต็มหัวเลยครับเนี่ย ช่วยกัน ความน่ารักนะ พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวได้นะครับ ที่นี่ อยู่ใกล้กับวัดหลวงพ่อรวยนะ วัดตะโกอยุธยานะครับ แวะมาไหว้พระแล้วก็ต่อด้วยมา เที่ยวสวนสัตว์นะเพื่อนๆ ที่นี่ไม่ควรพลาดครับ ตอนนี้หัวขบวนออนทัวร์นะครับ พามาอยู่ตรง บ่อปลาคาร์ฟนะเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะออกแนวแนวญี่ปุ่นนะครับ เรามาดูกันฮะ สวยงามแค่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ลานแสดงโชว์ลิงนะครับ เดี๋ยวประมาณ อ่าเป็นรอบบ่ายสามนะ ผู้คนก็เริ่มมารอดูการโชว์ลิงกันแล้วนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆ
มาแล้วหนูจ๋าทักทายท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ นี่ครับวายสวยๆครับจากน้องอูตังของเรานั่นเองเอาล่ะวายสวยๆไปแล้วเอาแบบนี้ดีกว่ายิ้มหวานๆทักทายท่านผู้ชมด้วยนะสมายยิ้มหวาน นี่โชว์เหงือกโชว์ฟันกันไปเอาอีกสักทีนึงยิ้มหวานสมาย อ้าวน้องๆมากันเยอะเอาแบบน่ารักน่ารักให้กับน้องๆดูหน่อยดีกว่าน่ารักได้ไหมน่ารักค่ะ อ่ะทางนี้เลยทางนี้หันมาทางนี้น่ารักค่ะ นี่ครับนี่คือความน่ารักครับความเฉลียวฉลาดของน้องอูตังของเราครับเอาล่ะเราทักทายกับท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องๆเขามาดูกันอยู่เนี่ยเอาใส่เข้าไปดีๆอายเขาเออถอดได้ต้องใส่เองได้นะเอาล่ะเรามาคุยกันต่อดีกว่าอุรังอุตังที่ทุกท่านเห็นครับมีถิ่นกำเนิดครับอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียครับส่วนมากครับเขาจะอาศัยอยู่ตามเกาะสุมาตราหรือว่าเกาะบอร์เนียวครับสำหรับอาหารการกินของเขาครับจะรับประทานผลไม้เป็นอาหารหลักอายุโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบ ปีถึง ห้าสิบ ปีกันเลยทีเดียวครับเอาล่ะเดี๋ยวถามน้องเขาหน่อยวันนี้มีอะไรมาโชว์ให้กับท่านผู้ชมอีกไหมมีไหมลูกบอกท่านผู้ชมแล้วกัน พูดไป เอาเลย ยังไม่เข้าใจเลยขออีกทีนึงนะขออีกทีนึงพูดดังๆเลย อีกที โอเคโอเค วันนี้ครับน้องบอกว่ามีโชว์ชุดพิเศษครับอย่าได้ไหมครับโชว์หนึ่งความสามารถของเขาครับการขี่จักรยานครับนี่มันสมองของอุรังอุตังเนี่ยเทียบเท่ากับเด็กอายุประมาณเก้าขวบกันเลยทีเดียวครับแล้ววันนี้ครับเชิญลูก ไม่รอช้าครับ อ่ะพร้อมแล้วไปจัดไป เอาไปไปไปเลย จับมือทักทายกันได้นะ เอาไป
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ วันนี้หัวขบวนพามาเที่ยวที่สวนสัตว์ที่อยุธยานะครับ เพื่อนๆคนใดอยากพาลูกหลานมาเที่ยวเชิญนะครับที่นี่ไม่ผิดหวัง ครั้งต่อไปเราจะไปไหนทำอะไรกดติดตามช่องหัวขบวน ออนทัวร์กันด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ